ได้มาใหม่ หายากไม่ค่อยมีหมุนเวียน เหรียญหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม เนื้อชนวนพระชัยวัฒน์ปี 2532 ตอกโค๊ตสวยๆ เมื่อหลวงปู่บุญ มรณภาพ ของที่ท่านก็หมดไปจากวัดอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเหรียญรูปเหมือนซึ่งถือเป็นตัวแทนของท่าน ก็หาไม่ได้ ปัจจุบันหายากไม่ค่อยพบเห็น ในการสร้างครั้งนี้ หลวงปู่เจือได้จัดสร้างเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่บุญครึ่งองค์ เพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์แห่งวัดกลางบางแก้ว ออกแบบสวยงามเพื่อสนองความประสงค์ที่ใช้แล้ว ดีไม่แพ้ของเก่า โดยใส่ชนวนรุ่นเดิม และมวลสารต่างๆ รวมทั้งทองคำที่ญาติโยม ที่มีจิตศรัทธาหลวงพ่อบริจาคใส่ไปด้วย ชนิดเข้มข้น เหมือนเดิม เพื่อให้ผู้เคารพนับถือมีติดตัวไว้ใช้แทนของเก่า หลวงปู่เจือได้รวบรวมมวลสารโบราณ จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคล แผ่นยันเกจิอาจารย์ ทั่วประเทศ และมวลสารที่หลวงปู่เจือ และครูบาอาจารย์แห่งวัดกลางบางแก้วปลุกเสกไว้เหรียญเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ ถ้วยถาดทองเหลือง เงินพดด้วง เงินนโมโบราณ เงินเหรียญเก่า ทองคำ ทองสำริด พระทองเหลือง พระพุทธ รูปเก่า ทองคำเก่าสร้อยคอ เข็มขัดแหวน กำไลเครื่องทอง และอีกมากมาย ไม่สามารถบรรยายได้หมด ที่ผู้มีจิตศรัทธานำมามอบให้ทางวัดหล่อสร้างเหรียญหลวงปู่บุญ โดยทางวัดได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาหล่อหลอมแล้วรีด โดยนำไปให้หลวงปู่เจือ และเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นเหรียญหลวงปู่บุญ หลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม ท่านมีพระเวทวิทยาคม ที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคม สุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่หลวงปู่เจือ สร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดี ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่เจือ ว่าเป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณชนิดที่แรงมาก เห็นผล และหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่เจือ ต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพ ที่หลวงปู่เจือปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล ให้เป็นสมบัติแก่ลูกหลานสืบไป หลวงปู่เจือเป็นศิษย์ยุคท้ายของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว พระทุกรุ่นทุกพิมพ์ที่หลวงปู่เจือสร้าง ล้วนมีประสบการณ์สูง เพราะท่านตั้งใจสร้าง และปลุกเสกความต้องการ พระเครื่องวัตถุมงคลของท่านจึงมีมาก เหรียญหลวงปู่บุญหลังยัน ถือเป็นสุดยอดเหรียญวิเศษ ชนิดหนึ่ง ที่ผู้ทำจะต้องมีพลังสมาธิขั้นสูง จึงจะทำสำเร็จได้ เป็นยันที่มีพุทธคุณเด่นทางด้านเรียกทรัพย์ ค้าขายเมตตามหานิยม อีกทั้งยังสามารถช่วยหนุนดวง พลิกฟื้นดวงชะตา ให้กลับร้าย กลายเป็นดี หลวงปู่เจือ และเกจิอาจารย์สายนครปฐมอธิษฐาน จิตครั้งใหญ่ โดยอัญเชิญดวงวิญญาณของหลวงปู่บุญ และครูบาอาจารย์แห่งวัดกลางบางแก้วมาร่วมปลุกเสกด้วยอย่างเข้มขลัง ก่อนที่จะมอบให้ญาติโยม ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นสุดเป็นยอดเหรียญแห่งโชคลาภและนิรันตรายที่พิเศษสุดคือ หลวงปู่เจือ และเกจิอาจารย์ตั้งใจปลุกเสกกำกับคาถาเรียกทรัพย์ เสริมทรัพย์เสริมบารมี โดดเด่นเรื่อง เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์บันดาลโชคใช้แล้วร่ำรวยเงินทองทำมาค้าขายขึ้น ดุจแม่น้ำคงคาไม่ขาดสาย สมหวังดังใจผู้ใช้ ปรารถนา เพราะสร้างด้วยจิตเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์เมตตา สูงสุดประสบการณ์โชคลาภไม่เป็นรองใคร หลวงปู่เจือได้ปลุกเสกให้พิเศษอีกรอบอย่างเข้มขลัง สุดยอดมวลสารพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังยิ่งใหญ่ เป็นมหาโภคทรัพย์ สวดทิพยมนต์เสกคาถา เร่งให้รวย เร่งให้มี เร่งให้เด่น เร่งให้ดังยาจกกลับกลายเป็นเศรษฐี คนมั่งมีกลับได้เป็นเจ้าสัวยกฐานะ ที่ตกต่ำให้กลับสูง ดีเด่นในเรื่องเจริญก้าวหน้า ในการงาน เรียกเงินไหลมาเทมาทั่วทั้ง8ทิศทำมาหากินอะไร ก็เจริญรุ่งเรือง บันดาลได้ทั้งทรัพย์สินเงินทอง มั่งคั่ง มั่นคงเหลือกิน เหลือเก็บเหลือใช้ เหตุที่ทางวัดกลางบางแก้วสร้างพระ เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ทั่วไป ได้ร่วมสร้างบุญบารมีสั่งสมไว้ เพื่อเป็นทุนบุญต่อไปในภายภาคหน้าทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ ก็เพราะบุญมนุษย์เกิดมาได้ก็เพราะบุญ เจอกันได้ก็เพราะบุญ เมื่อบุญมาถึงแล้ว ให้พิจารณา เพื่อเป็นสติระลึกชอบว่าบุญใดทำแล้วไม่เสื่อม จึงมาอนุโมทนาบอกบุญในการครั้งนี้ เพื่อความเป็นไปและความเจริญรุ่งเรืองในกิจการงาน และการดำเนินชีวิต มีสติพึงรู้ชอบ เจริญสุขเจริญธรรมทุกๆท่าน การทำพระให้คนบูชานี่ว่ายากแล้วทำพระให้บริสุทธิ์ยากยิ่งอีก มวลสาร ทั้งกรรมวิธีฤกษ์ยาม เป็นสำคัญวัตถุประสงค์ไซนั้นเป็นตัวรองทำให้อยู่ทำให้เป็นทำให้เย็นทำให้ตายล้วนมากมายวิถีค่อยทำค่อยๆ สร้างล้วนสำริดสำเร็จสมประสงค์สำหรับเหรียญหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม เนื้อชนวนพระชัยวัดปี 2532 ตอกโคดหลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อนำมาแขวนเดี่ยวขึ้นคอจะทำให้เงินพอกพูนเพิ่มขึ้น ดังเจตนารมณ์ของหลวงปู่เจือ ท่านได้ปลุกเสกชนวนมวลสาร อย่างเข้มขลังหวัง จะให้พลังพุทธานุภาพของเหรียญหลวงปู่บุญหลัง ยังได้ช่วยเหลือญาติโยมค้าขายมีเงินทองไม่ขาดมือ จนประสบผลสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐี หลวงปู่เจือ และเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้น ได้กล่าวถึงเหรียญหลวงปู่บุญหลังยันว่า ผู้ใดได้นำอาราธนาบูชา จะเกิดประสบการณ์ให้พบเห็นทางการเลื่อนยศ ตำแหน่งการเสี่ยงโชค การค้าขาย การเรียกเงินทองทรัพย์สิน เข้ามาหามิขาดสาย แก่ผู้นำไปบูชานั่นแล ท่านแนะว่าให้ใส่ไว้ในที่เก็บเงินทอง จะมีเงินทองมิขาดแล เงินทองจะบังเกิดขึ้นเรื่อยๆวิเศษนัก คาถาจินดามณีหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม พราหมโนวา อิทธีวา ปุริสวาพานิชวา มะมังทิสวาปิยายันติ มณีจินดา อิทธิฤทธิเชยะ เชยะ ลาภะ ลาพังสัพพกัมมาประสิทธิเมอรหังภควานชาลีติ มาอุ สัพพสิเนหา จปูชิ ตาสัพพสุขชังมหาลาพังนะมหาลาพังภวันตุเม